บริษัทไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการจำหน่ายนะครับ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือมิใช่ผู้จำหน่ายเหล็กดังกล่าวให้กับบริษัทโครงการก่อสร้างแต่ประการใด รายละเอียดในประเด็นอื่นๆ จึงไม่อยู่ในฐานะที่จะให้ข้อมูลได้ เนื่องจากบริษัทปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างการปิดดำเนินการ ตรงนี้นะครับ เราถามไปว่า เราขอข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นการชี้แจงบอกว่าไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายให้กับอาคารสตงโดยตรง แต่ไม่ให้ข้อมูลประกอบอะไรมาเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ปรึกษากับทางสมเราถือว่า ไม่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ หรือครบถ้วนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ ต้องขอเรียนทางบริษัทซินเคอหยวนแบบตรงๆนะครับ ว่าข้อมูลว่าเหล็กที่มีปัญหานะครับ ที่ไม่ผ่านค่ามาตรฐาน แจกจ่ายไปตรงไหนมันเป็นประโยชน์กับประชาชน แล้วก็ มีส่วนเรื่องแบบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินประชาชนในอาคารที่เขาอยากจะรู้ว่าเหล็กดังกล่าวเนี่ยไปซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างน้อยวันนี้รู้ก็ได้แก้ไขนะครับ ในทางของวิศวกรรมศาสตร์ก็มีเรื่องของการเสริมแรงให้แข็งแรงขึ้นนะครับ มันเกี่ยวพันกับชีวิตทั้งหมด ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมบริษัทถึงแจกแจงมาแค่นี้นะครับ เพราะว่าในมาตรา ในหนังสือแจ้งขอข้อมูลเนี่ยไม่ได้บอกว่าถ้าท่านไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายให้บริษัท แล้วท่านไม่ต้องบอกเลย เราบอกว่าขอข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้อง ท่านบอกก็ได้ว่า ผลิตภัณฑ์ ในปี 63 ถึง 65 ในช่วงที่มีการก่อสร้างเนี่ย ท่าน แจกจ่ายให้ใครแล้วมันเป็นล็อตเลขอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยบอกล็อตการผลิตเราคร่าวๆ ก็ยังถือว่าได้ให้ความร่วมมือกับสมอนะครับ อันนี้ชี้แจงไว้ตรงนี้นะครับ ในการดำเนินการเนี่ยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ ของกฎหมายสมอก็มีมาตรา 56 นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สมอนะครับ ตรงนี้ก็ทางกองกฎหมายก็อาจจะพิจารณานะครับ เพื่ออาจจะมีการดำเนินการต่อไป ในส่วนต่อไปนะครับของผลการขอข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ได้ขอข้อมูลให้ชี้แจงครับในส่วนของ ฝุ่นแดงนะครับกว่า 40,000 กว่าตันที่เราค้นพบนะครับที่โรงงานซินเคอร์หยวนนะครับบ้านค่ายนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับที่เราอยู่ตรงนี้วันที่ 10 เป็นวัน ครบกำหนดนะครับในการชี้แจงเรื่องฝุ่นแดงนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้รับฟังผลว่ามาจากไหนนะครับ ซึ่งการที่ชี้แจงเรื่องของสมดุลมวลสารเนี่ยจากกระบวนการผลิตเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงจังนะครับ และในกองกากอุตสาหกรรมมีความจำเป็นมากที่ต้องรายงานให้ชัดเจนที่สุดนะครับ อันนี้เราเปิดสไลด์ตรงที่เป็นกองกากได้ไหมฮะ การขนย้ายกากทีมงานครับ ตรงนี้พอเห็นนะครับหัวผมบังไหม ด้านขวามือที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับจะเห็นตัวเลข 2,245 นะครับนั่นคือตัวเลข 2,245 ตันนะครับที่คอลัมน์ด้านขวามือคือตัวเลขที่ทางโรงงานนะครับยืนยันว่าเก็บฝุ่นแดงไว้ปริมาณเท่านี้จริงนะครับแล้วก็ในแต่ละปีกรอกเป็นตัวเลขเดิมอันนี้ไม่ต้องบวกกันนะครับนี่มันคือตัวเลข total ที่เขามีอยู่แปลว่าไม่มีฝุ่นแดงเพิ่มเติมเลยในการ declare นะครับตรงนี้มันเป็นข้อสงสัยนะครับ ผมจะไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นนำไปสู่พฤติกรรมผิดสังเกตอะไรบ้างนะครับแต่ว่าให้สื่อมวลชนให้ประชาชนดูเองนะครับในขณะที่ คอลัมน์ด้านซ้ายมือสุดนะครับด้านล่างจะเห็นว่าปี 68 เมาส์ไปด้านขวานิดนึงครับ ตัวเลข 49,700 นะครับนี่คือตัวเลขในกอ.1 ก็คือขออนุญาตนำฝุ่นแดงออกเพิ่งจะขอนะครับเดือนมกราใช่ไหมจำไม่ผิดใช่ไหมครับท่านสุนทรมกราคม 2568 ขอออก 49,700 ทั้งที่ประวัติข้างบนทั้งหมดนะครับตลอด 5-6 ปี มีปี 67 นะครับ 4,500 แต่ตลอดข้างบนไม่เคยนำฝุ่นแดงออกไม่แน่ใจว่าที่มาเป็นยังไงนะครับตอนนี้สมมติฐานเราเยอะไปหมดนะครับ มันเป็นไปได้หมดนะครับไม่ว่าเรื่องของ ที่มาอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่านะครับหรือกระบวนการผลิตได้หยุดประกอบกิจการจริงหรือเปล่านะครับเป็นคำถามที่รอท่านมาชี้แจงนะครับตรงนี้ก็รอฟังแล้วก็อยากให้สื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนรอฟังคำตอบตรงนี้ไปพร้อมๆกันเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับประเด็นต่อไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ การเพิกถอนหรือระงับสิทธิการลงทุน BOI นะครับซึ่ง ทางท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับจ่อที่จะเตรียมชงเรื่องจริงๆได้เซ็นหนังสือไปแล้วนะครับวันศุกร์ที่แล้วนะครับให้ท่าน ผู้สื่อข่าวจำได้ซึ่งน่าจะมีการพิจารณากันในวันศุกร์นี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นดุลพินิจของคณะกรรมการบอร์ด BOI ทุกท่านนะครับ ผมให้ข้อมูลคร่าวๆได้ครับเพราะว่าจริงๆพรบส่งเสริมการลงทุนของ BOI ก็จะมีเงื่อนไขนะครับมีการ ผิดเงื่อนไขนะครับหนึ่งคือผิดเงื่อนไขการลงทุนที่ตกลงร่วมระหว่างบริษัทอาจจะถูกทำให้ถูกเพิกถอนได้ตามมาตรา 54 หรือ 2 คือกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการ ไม่เคารพไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่เราอาจจะ สามารถทางท่านรัฐมนตรีอาจจะเข้าไปนะครับให้ข้อมูลกับ BOI นะครับให้พิจารณาตามกรอบกฎหมายตรงนี้ว่าอาจจะระงับเบื้องต้นแล้วเพิกถอนยังไงนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปรอฟัง ทางการพิจารณาใน BOI อีกครั้งหนึ่งนะครับ มอกหรือเปล่า โอเค ลำดับถัดไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการนะครับการแก้ไขเรื่องนี้ในอนาคตนะครับตรงนี้หนังสือตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์นะครับที่บริษัทซินเคอร์หยวนนะครับได้ มีการดำเนินการแล้วก็ทางสมอ.มีการแจ้งอะไรตรงนี้เดี๋ยวจะแจกจ่ายให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับกลับไปจะได้รู้เพราะว่าเรื่องราวจะค่อนข้างซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในอนาคตนะครับว่ากระทรวงอุตสาหกรรมมีแนวทางยังไงนะครับทางท่านรัฐมนตรีเอกนัฏจริงจังกับเรื่องของการตรวจสอบนะครับข้อเท็จจริงนะครับทำให้กำลังมีการแต่งตั้งแล้วนะครับเรื่องของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับที่ตึกสตง.นะครับตรงนี้นำโดยท่านอรรถวิชช์สุวรรณภักดีนะครับเป็นประธานนะครับแล้วก็จะประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากหลายแขนงนะครับมีท่านเอกนิตอยู่ด้วยนะครับมีท่าน พี่โอหัวหน้าชุดสุดซอยอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะดำเนินการ สอบสวนเรื่องนี้นะครับเป็นชุดเล็กต่อไปแต่คือตรงนี้พี่น้องสื่อมวลชนอาจจะสับสนว่ามันมีหลาย layer นะครับแต่ umbrella ใหญ่ของตึกสตง.คือ DSI รับเป็นคดีพิเศษนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับกำลังร่วมมือกับ DSI ให้รับเรื่องของคดีของบริษัทซินเคอร์หยวนอย่างเดียวในครอบคลุมทั้งพรบ3ฉบับคือพรบโรงงานพรบมก.แล้วก็พรบวัตถุอันตรายในอนาคต คือจะให้ทั้ง umbrella ของซินเคอร์หยวนให้ DSI ดูอีกทีตรงนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะทำนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับทางทีมสุดซอยนะครับก็จะลงพื้นที่ไปพร้อมกับ DSI ไปตัดเหล็กรอบหนึ่งนะครับเก็บหลักฐานให้เยอะที่สุดในไซต์งานนะครับแล้วก็พูดถึงการตัดเหล็กนิดนึงก็ได้นะครับการตัดเหล็กเราก็มีมาตรฐานนะครับในการที่จะ รวบรวมชิ้นส่วนที่ ให้ความเป็นธรรมนะครับไม่มีไปเลือกชิ้นที่งอเสียสภาพนะครับมาต้องยืนยันว่าทุกส่วนที่ตัดเนี่ยนะครับตัดมาจากส่วนที่ได้รับความเสียหายน้อยที่สุดนะครับเส้นนี้แทบจะตรงหรือถ้างอเราก็ต้องมาดัดให้ตรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับตามโปรโตคอลตามมาตรการของการตรวจสอบอย่างเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็ ทางสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าก็ยืนยันครับว่า เหล็กเนี่ยนะครับ ถ้าต่อให้ไปรับแรงมาแต่ถ้ายังไม่พ้นจุดคลากนะครับจุดคลากใช่ไหมอาจารย์จุดคลาก ค่าทางกลเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนเพราะเหล็กเนี่ยเห็นแข็งอย่างเงี้ยพอมันยืดนะครับ แล้วมันยังไม่พ้นจุดที่มันยืดและเสียสภาพนะครับมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ยืนยันจากท่านผอ.อีกทีนะครับซึ่งตรงนี้ก็เราก็เลยบอกว่าจริงๆการตรวจสอบเนี่ยค่อนข้างที่จะ แฟร์แล้วก็มีมาตรฐานนะครับส่วนมีอาจจะมี challenge บอกว่าโอ้โหขอไปตรวจที่ สถาบันอื่นนะครับ ตรงนี้ต้องยืนยันครับว่าเราทำตามมาตรฐานพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์สินค้าของเราครับอุตสาหกรรมของเรา ซึ่งมันจะต้องเช็ค3ค่านะครับ ส่วนท่านจะไปตรวจนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ ไปตรวจแค่วัดแค่ค่าเคมีแล้วมายืนยันค่าเคมีคือคาร์บอนองค์ประกอบโบรอนกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้มันน้อยไปนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมเราต้องตรวจทั้ง เรื่องขององค์ประกอบทางเคมีนะครับ เรื่องของค่ากลนะครับ เรื่องของ yield strength ค่ายืดต่างๆ รวมถึงเรื่องของมวลต่อเมตรนะครับ อันนี้ชั่งน้ำหนักง่ายๆเลย ตัดมา 1 เมตร แล้วชั่งน้ำหนักเลยว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่มวลต่อเมตร ซึ่งเหล็กเส้นที่เก็บมาจากไซต์ที่มีคอนกรีตมีอะไรใช้งานมาแล้ว ยิ่งได้เปรียบเรื่องน้ำหนักเข้าไปอีกเข้าใจไหมฮะเวลาไปชั่งมันยิ่งหนักขึ้นไปอีก บางส่วนก็ยังตกมวลต่อเมตรนะครับในวันนั้น แล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่องความสูงบั้งนะครับ ความสูงบั้งเหมือนเหล็กเส้นข้ออ้อยก็จะมีบั้งเป็นปลอกบางทีระยะห่างมากเกินไปจากที่เรากำหนดทำให้การยึดเกาะกับตัวปูนตัวคอนกรีตเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ ตรงนี้ก็เรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ส่วน ประเด็นมาตรการในอนาคตอื่นๆนะครับ ก็มีเรื่องของการที่ทางท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับ อาจจะพิจารณานะครับ ในเรื่องการปรับปรุงมาตรฐาน เหล็กเส้น ที่มาจากเตาหลอมแบบ IF นะครับหรือ Induction Furnace นะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่า เตา IF เนี้ยนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่านะครับ ซึ่ง ไม่สามารถที่จะ คนในวงการเหล็กจะทราบดีนะครับ ไม่สามารถที่จะไป เรียกว่า ไปเผาไปหลอมเหล็กที่มันเป็นการเจือปนได้ดีได้บริสุทธิ์เท่ากับเตาที่อยู่ในประเทศไทยมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยเมื่อก่อนในวงการเราใช้เตาแบบ EF มาตลอดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ 100% นะครับในวงการอุตสาหกรรมเหล็กเรา หลังจากที่มีเตา IF เข้ามานะครับ แล้วก็ไม่รู้มายังไงนะครับ อาจจะ มานะครับ แล้วก็มี BOI สนับสนุนมาด้วยซ้ำไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็เลยเป็นจุดที่อุตสาหกรรมเหล็กก็เลยเปลี่ยนไป แต่ต้องเรียนให้ความเป็นธรรมนะครับ เตา IF เนี่ยก็สามารถผลิตเหล็กที่มีคุณภาพได้ ถ้าวัตถุดิบ มีความบริสุทธิ์พอนะครับ ไม่เจือปน ไม่ได้ไปเอาสครับต่างชาติเข้ามา ผสมอลูมิเนียมผสมอะไรเยอะแยะนะครับ ไม่งั้นผลผลิตวัตถุดิบตัว final product ออกมา มันก็จะมีปัญหานะครับ ตรงนี้ก็เลยทางรัฐมนตรีก็เลยว่าถ้าแก้ไขปัญหาระยะยาวอาจจะต้องไปเริ่มจากจุดที่สร้างปัญหาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ตรงนี้ก็ต้องพิจารณาแล้วก็ผมก็เชื่อว่ามันเป็นประเด็นที่ ในวงการเหล็ก แล้วก็ประชาชนทั่วไปน่าจะให้ความสำคัญ ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทางท่านรัฐมนตรีเริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอฟังว่าจะเป็นยังไงจากปากท่านรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือเกี่ยวกับเรื่องของพรบมก.เองนะครับซึ่งก็มีการพูดคุยมีการดำเนินการบางส่วนครับท่านรัฐมนตรีเอกนัฏก็มองว่า ระบบของการ ตรวจสอบแจ้งเตือนก่อนพักใช้การพักใช้ก่อนกว่าจะไปยึดใบอนุญาตเนี่ยมัน มีความ คือมันดีตรงที่ว่ามันให้โอกาสกับผู้ประกอบการนะครับได้แก้ไขได้ปรับปรุงแต่บางครั้งเนี่ยพอให้ใบเหลืองเหมือนถ้าเป็นเกมฟุตบอลนี่คือให้ใบเหลืองไป4ครั้งบางทีล้างใบเหลืองก่อนนะครับมันก็เลยมองว่าเอ๊ะระบบแบบเนี้ย ในพศเนี่ยในสมัยที่เราจะต้องดีลต้องต่อกรกับอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญเนี่ย บางทีอาจจะต้องทบทวนกติกาให้เข้มกว่านี้นะครับให้มีการตรวจ คุณภาพสุ่มตรวจเนี่ยเยอะกว่านี้นะครับอย่างในกรณีนี้เองก็ตามเพราะว่าทางรัฐมนตรีมุ่งมั่นที่จะปฏิรูปอุตสาหกรรมนะครับถ้าจะปฏิรูปอุตสาหกรรมเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ปฏิรูปการทำงานของเรานะครับให้เข้มข้นแล้วก็ตอบรับกับ ภัย ผมเรียกว่าภัยเลยนะเพราะว่านี่มันเป็นภัยคุกคามทางความมั่นคงประเทศนะครับเหล็กยางอุบัติเหตุไฟไหม้ปลั๊กพ่วงทั้งหมดนะครับตรงนี้จัดการให้นะครับใครไม่จัดการเอกนัฏก็จัดให้แล้ววันนี้นะครับเต็มที่ที่สุดนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ เรื่องแถลงในวันนี้นะครับโดยรวมซึ่งเดี๋ยวเซสชั่นต่อไปถ้าท่านมีประเด็นคำถามนะครับขอสัก 4-5 คำถามนะครับจากพี่น้องสื่อมวลชนครับเชิญครับ เชิญ
มีไหม มีไหมให้ถามนะครับ
มีไมค์ลอยไหมครับ